พี่น้องสตาร์ทเครื่องมาประมาณจักสามสิบนาทีอีกจักหน่อยก็ฮอดชั่วโมงแล้วจักสิได้ออกจากฝั่งไงวะ <laughs> กูหยุดแกดึงแล้วดึงอีกจนปวดแขนแล้วว่าซั่น <laughs> เอาเป็นจะออกจากฝั่งไงบ่เนาะเนาะ เอาสู้ๆครับสู้ๆกับมันไพ่กับมันสิไปฮอดมองแล้วล่ะครับตอนนี้อืม เอาติดแล้วครับตอนนี้ไปลุย เร่งเร่งมองสายแดงเอาครับ ตรงนี้จะเป็นจุดกลางเต็นท์ครับเป็นเขตอุทยานนะครับเนี่ยครับที่เลี้ยวเห็นอยู่ตอนนี้ นักท่องเที่ยวจะมากางเต็นท์อยู่แถบแถวนี้นอนคืนกันเนาะกินบรรยากาศ เอ่อริมเขื่อนนะครับเนาะ หมายยิงป่าของเขานะแม่นเบิดน้ำมันนี่แต่ว่าหาบ่กล้าเข้าไปดอกยานเพิ่นว่าให้ <laughs> พูดล่ะครับ ข้างหน้าพุ่นละ เดี๋ยว โอ้นี่ครับ ปลาโดเคลื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้อง ไป ร้อยถากมาเลย จานยุทธนะครับจานยุทธ ลงเรือเมื่อกี้ได้ยิงแล้วพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่งมาสั่นเตรียมแรก <laughs> เดี๋ยวเบิ่งตัวปลากัน เนี่ยจอดเรือเมื่อกี้นี่ ลงไปปั๊บได้ยิงเลย ใช่ครับขอชมตัวปลานะครับ
ตัวน้อยครับตัวน้อย
ผมก็ลงซื้อนั่นผมก็ได้สองแต้มเมื่อกี้นี่ <laughs> โดดจากหมองปลายเรือคือกันครับ <laughs> ได้สองแต้มครับพี่น้อง <laughs> ใส่เวลาประมาณจาก อ่าสิบนาทีนะครับนะ สองแต้มจานยุทธกะได้อยู่ แต่บางปลาส่งใส่งามอยู่เฮ้ย ซีโร่ครับซีโร่ปลาซีใส่ซีครับ แก้วครับ อ่ะในแต้มหนึ่งเรามือนี้ก็ถือว่าทำแต้มในเร็วอยู่มือนี้แก้วอยู่ อ่ะ ไปต่อครับพี่น้องไปต่อมาเนี่ย
หินมันละร้อยลอดท่วงโอ้ยอวยปืนใจพุบไปตรงนี้
<laughs> จัดแล้วนะครับพี่ก๊อฟจัดแล้วก๊อฟสายซุ่มครับผม
เห็นปลาสองตัว
ก๊อฟสายซุ่มจัดแล้วครับผม ตัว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 
หลอดเหี่ยวแล้วครับ
สู่กับป่าจนมาพ่อแห้งครับพี่น้อง
เนื้อจนฉีกหมดอ่ะ
ลากกันไปลากกันมาโอ้ใส่ไงปันป่ากอะไร เบิ่ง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 เพี่สุดยอดสุดยอดปาดป่าชะโดเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้อง
อ้วน
โพดแล้วโพดแล้ว
แต่เนื้อฉีกด้วย
อ้วนหนาเปลืองเลยเบิ่งเบิ่งทั้ง
เบื้องแผลเบื้องแผล
โอ้ครับ สุดยอดเลยครับ เจอสองตัว
เจอสองตัวได้ตัวเดียว
ได้มาตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้เกือบยิงบ่ทันว่ะ
<laughs> โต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  เนี่ยครับ สีน้ำกับเบิ้งรถพี่น้องเอ้ยผู้ใดจักใสบ่ใส น้ำนี่ว่ามันเห็นสักสามเมตรได้อยู่ เลี้ยวจากนี่ไปว่าลงไปใต้น้ำก็จะเห็นจังวังเมตรนี่แหละครับพี่น้อง มาเบิ้งครับมาสัมผัสเบิ้งครับป่านี่โอ้ชะโดถือว่าคักอยู่ ผู้ใดมาก็ได้ยิงกันทุกคนแหละครับจานยุทธกับดึกไปแล้ว
จานยุทธได้ตื่นปะ
<laughs> เอา จานยุทธว่าท่านได้เติมแต่ว่าผมได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งอยู่ คอยเก็บไปมองละตัวสองตัวแล้วครับพี่น้องเอา ลุยต่อครับ
โอ้ยไม่ใกล้
จัดแล้วครับพี่น้องจัดแล้วพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟจัดแล้วครับหนึ่งแต้มครับ
สิบโลสิบโลตัวนี้
<laughs> ช่วยไกลนะพี่ก๊อฟโอ้หอยเสียครับพี่น้อง
ขาด
บ่ธรรมดาครับตัวนี้
ขาดอีกเก้าโลเก้าพอสิบโล
<laughs>
ไปกับมาด้วย
ไปน้ำกันมัน
สุดยอดสุดยอด เนี่ยครับ
คือมุด
น้ำตำขอปังนี่แหละ
เดี๋ยวพวกเป็นมีป่าย้อนไปมึง
ผมก็พลาดไปแต้มหนึ่งครับพี่น้อง จัดไปสอง <laughs> จัดไปสองแต้มนะจานยุทธจัดแต้มหนึ่ง แต่ว่าพลาด ปอดปลาสามตัวภายในสิบนาทีครับพี่น้องนี่ ลงน้ำประมาณสิบนาทีครับจานยุทธก็จัดหนึ่งแต้ม พี่กอบก็กำลังตามมาครับ
แต้มนึงกันเนี่ย
<laughs> แต้มหนึ่ง นับแต้มเหมือนกันครับพี่น้องตัวนี้ก็นับแต้มครับ แต่ว่าก็เที่ยงแล้วสิบ่ายแล้วจักน้อยก็สิ จักน้อยก็สิปั้นกินข้าวกันจักน้อยแล้วก็สิยาวครับ แต่เว้นก็อยู่สูงอยู่ดอกเวลายังอีกโดนไปลุย โอ้ปลาเพียไงครับพี่น้อง ใส่โล่ได้อยู่ ปลาเพียว สองตัวปลาเพียว เอาบ่ได้ปลาเพียก็ได้ชะโดแทนละครับ <laughs> ผ่านปลาเพีย เอา ชื่อไหน ชื่อเนี่ย ตัวแรกครับผมตัวแรก <laughs> ยิ่งเอาอยู่นี่แหละ หลายเรือเลย ครับ <laughs> สุดยอดครับ ครับ แถว ครับตะเวนตกดินพอดีครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผลประกอบการของเขาครับมาเบิ่งครับ มาเบิ่งผลประกอบการของพี่กอบก่อน
สามแต้ม
สามแต้มครับพี่น้อง สามแต้มนี่บ่น้อยได้สังเกตเบิ่งขวดซันไลต์รถเบิ่งไปจุก <laughs> จุกขวดซันไลต์ครับ <laughs> ใส่ห้าโลใส่สามโลใส่สองโลโอ้ฟลูตี้หรือตัวนี้ก็ได้ของจานยุทธก็เก็บขึ้นมาเรื่อยๆจานยุทธก็ได้ แต่ว่าหากตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังจักอย่างอยู่ กับพวงป่า <laughs> มาเบิ่งพี่ครับบัดนี้นะนอนโอ้
เก็บหนุ่มเก็บเนี่ยกันให้
ใส่น้ำแข็งได้บ่เนาะนอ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  <laughs> นี่แหละครับตามที่เห็นอยู่ในคลิปมาแล้วครับพี่น้องว่ามันประมาณใดน้ำอ่าเขื่อนอุบลรัตน์ช่วงนี้เนาะ หลังจากปีใหม่หลังปีใหม่มาแล้วน้ำก็ถือว่าโอเคครับหลังมองก็เห็นสองเมตรอย่างต่ำก็ประมาณเอ่อเมตรเมตรหนึ่งเนาะครับช่วงนี้ก็ได้ ผู้ใดอยากมาสัมผัสกับมาครับปลาชะโดก็พอได้ยิงอยู่ดอกมาหอดก็ได้ยิงกันทุกคนครับ ครับ
แบตเบิดแล้วนี่
มื่นพี่ก๊อฟก็ว่าสิเก็บจักสิบแต้มอยู่มืออื่นเนี่ย ตะเวนตกดินแล้วครับป้าดแต่มันงามคักงามโพดงามโพ เอาพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ